มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาเก็บกระเทียมป่าตามคำขอ FC จ้า ป๊าดพี่น้องเอ้ย ดงกระเทียมป่า เดี๋ยวรีวิวให้ FC ชมก่อนสิเก็บเนาะจ้า ชมกันไกลๆเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อน เบิ่ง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 พี่น้องเอ้ย ยืนงงในดงกระเทียมป่าเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ยคักพี่น้อง ปาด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 มาเที่ยวนี้งามคักค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้ามื้อนี้ป้ายุพาพี่น้อง FC มาเก็บกระเทียมป่าจ้า เป็นดงเลยค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้อง FC มาเก็บกระเทียมป่านำกันพูนข้างหลังป้ายุ ปุ่นทางปุ่นอีกค่ะพี่น้องมาจ้าพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่านำกันจ้า ขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อจ้าทั้ง FC เก่า FC ใหม่ที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องมาลุยกันบัดนี้ค่ะพี่ ออกดอกหลายแล้วจ้า มันนี่ก็เก็บดอกกระเทียมตัวบัดนี้ไหม <laughs> จ้า เขาออกดอกแล้ว เห็นไหมคะพี่น้อง ว้าน่ะต้นนี้ดอกพูดน่ะ โอ้น่ะเอาดอกให้พี่น้อง FC ชม ต้นเดียวที่จ้านี่ กอใหญ่ต้นใหญ่อันดอกก็หลายเนาะจ้าเนาะพูดน่ะ โอ้ถ้าเก็บต้นกระเทียม ดอกกระเทียมป่านี่คือสิบ่ได้ง่ายดอกค่ะพี่น้องเนี่ย <laughs> เพราะว่าเก็บอันดอกกระเทียมป่านี่ต้องค่อยๆเก็บ มากว่าสิได้นี่โอ้ใช้เวลานานนี่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องโอ้ โอเค ตอนนี้ อ่อนซ้อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ป๊าดต้นกระเทียมแม่ซะมันงาม <laughs> ค่ะมันก็ต้นใหญ่ออกดอกหลายแล้วเดะค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยอ่อนซ้อน ตัดต้นกระเทียมปานเกี่ยวข้าวหานี่ค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ย ปานเกี่ยวข้าวเลยจ้าบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง FC มาเก็บกระเทียมป่านำกันโอ้ยเก็บมันๆเลยบัดนี้ ต้นกระเทียมป่าจ้ะพี่น้องที่เขาลวงจากเมล็ดจ้ะเห็นไหมคะพี่น้องเป็นเบี้ยเลยนะ ค่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ เบี้ยกระเทียมจ้ะ เบี้ยกระเทียมป่า อ้อมข้างอ้อมแอวมีแต่ต้นกระเทียมต้นอันใหญ่แล้วก็งามงามอีหลีเดะจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะป้ายุก็สิเลือกตัดอันกองามๆสวยๆล่ะพี่น้อง สวยเลือกได้เนาะจ้าพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆพุ่นน่ะ เอ้ย ปานเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยตัดเป็นกอแบบนี้อุ้ยมันมืออีหลีเด้จ้าพี่น้องพู้นล่ะ กอยาวๆขาวๆสวยๆสวยไหมจ้าพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะจ้าเนาะ ผู้พามาเก็บกระเทียมป่าจ้าพี่น้องว่าสิพาป้ายุมาแต่2มื้อที่แล้วจ้า เตรียมโตกันแล้วเด้ว่าสิออกมาที่นี่ฝนตกก็เลยบ่ได้ออกมาเลยจ้าพี่น้องฝนตกอัน 2-3 มื้อเรียงกันบ้านป้ายุเนาะจ้าพอดีลุงอันเลิกงานมาเพิ่นก็เลยพาอันมาจ้ามื้อนี้เทิงอากาศดีนำเมิดมื้อแดดออกโอ้ยอยากให้ แดดออกจั่งซี้อันซุมื้อซุมื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เก็บแป๊บเดียวได้จนล้นตะกร้าแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเก็บอันมันๆรัวๆเลยมื้อนี้ยิ่งเก็บยิ่งมันแหมค่ะพี่น้องเอ้ยป้าอยู่จนบ่อยากหยุดเก็บจ้า งามคักหลายคัก
Da sind schon Blüten drauf.
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวก็สิเก็บอีกจักหน่อยก็สิอันพอแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
Wow, wow, wow.
ก็สิเข้าบ้านพี่น้อง FC รออันไปชมอยู่บ้านเด้อจ้าป้าอยู่สิเอาออกให้ชมว่าเก็บอัน กระเทียมป่าได้หลายปานใดมื้อนี้เนาะจ้า เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งสิหยุดเก็บเซาเก็บได้จั่งใดเนาะเบิ่งมีแต่กอใหญ่ๆงามๆเลยนี่ <laughs> ค่ะ มาจ้าพี่น้องมาอันเก็บกระเทียมป่านำกันจ้า แต่ละกอนี่เขาก็ออกดอกหลายแล้วเดะค่ะพี่น้องยิ่งกอใหญ่ยิ่งดอกหลายนะจ้า อยากพาพี่น้อง FC มาเก็บดอกอันกระเทียมป่าจักสิได้มาบ่ได้มาดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าป้ายุก็ใกล้สิกลับบ้านแล้วเนาะค่ะก็สิได้ เก็บนั่นเก็บนี่นะจ้าพี่น้องแล้วก็ อันมาเก็บกระเทียมป่าหม้องนี้ก็ต้องรอให้ลุงอันว่างนะจ้า เพราะว่าหม้องนี้น่ะมันไกลบ้านป้ายุจ้าหม้องอันป่ากระเทียมนี่เนาะจ้า ถ้าแม่นอยู่ใกล้ๆบ้านนี่โอ๊ยป้ายุอันปั่นจักรยานไปได้อันซุมื้อซุมื้อแล้วค่ะพี่น้องสิพาพี่น้อง FC อันไป อันชมดงกระเทียมป่าเลยดีบ่ดีสิห่อข้าวไปนั่งกินอยู่ดงกระเทียมป่านะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ รีวิวให้ FC ชมก่อนสิเข้าบ้านเนาะจ้าป๊าดค่ะพี่น้องมองเห็นไกลๆมีแต่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยที่จ้า ต้นไม้ล้มแล้วเบิ่งกระเทียมป่าเขาอยู่บนโคนต้นไม้จ้าพี่น้องโอ้ยสวยงามเนาะจ้า พระเอกป้าอยู่ไปหาเลาะป่ามาอันไปเห็นเห็ดพะนะพี่น้อง มาเอิ้นป้าอยู่ไปเบิ่งอันหาเทื่อเป็นเห็ดกินพะนะ โพูนอยู่พุ่นพะนะมามามาสิพาไปเบิ่งพะนะ พระเอกป้าอยู่เลาะป่าดีดีค่ะพี่น้องเอ้ย เลาะป่าแล้วก็เอิ้นป้าอยู่ไปอันเก็บกระเทียมหม่องหันหม่องนี้นะจ้าป้าอยู่ก็ว่าโอ้ยเก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกเก็บอยู่หม่องเดียวได้จนล้นตะกร้าเลยจ้าบัดนี้สิข้ามคลองตามลุงจอดไป เบิ่งเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง ป๊าดแม่นเห็ดอิหยังน้อบัดนี้ขึ้นอยู่ตอไม้จ้าพระเอกป้าอยู่เลาะป่ามาเห็นเบิ่งนะคะพี่น้องเอิ้นป้าอยู่มาเบิ่งพะนะ หาเทื่ออันรู้จักพะนะ เห็ดแบบนี้ป้าอยู่ก็บ่เคยเก็บจักเทื่อค่ะก็สิเอาไว้แหละค่ะบ่กล้าเก็บดอกแต่ว่าพาพี่น้อง FC มาชมเนาะจ้าก่อนสิเข้าบ้านพุ่นน่ะค่ะพี่น้องเบิ่งปื๊ดทางเข้ามาเก็บกระเทียมป่ากันจ้าบัดนี้สิออกป่าไปขึ้นรถแล้วค่ะพี่น้อง แถวนี้อันต้นไม้ล้มต้นไม้ตายหลายหลายเบิ่งนะคะพี่น้องเบิ่งต้นไม้มีแต่ต้นสูงๆเบิ่งพู้นน่ะ มาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ สิเอาออกใส่ถาดให้ FC ชมเนาะจ้า ตัดกระเทียมป่ามื้อนี้จังแม่นมันจ้ะพี่น้องเอ้ย นะ ปานเกี่ยวเขาคือ FC ว่านะ <laughs> ขึ้นหลายคักหลายแน่นะจ้าเนาะ พี่น้อง
มี FC ถามมาผักฟันสิงโตกินสดได้บ่กินได้เด้อจ้าเด้อล้างดีๆแล้วเฮาก็เอามากินสดๆได้จ้า ยิ่งกินกับลาบกับซุปหน่อไม้แห้งแซ่บเขาจะขมนิดๆแล้วก็กินผักฟันสิงโตต้องกินหน้านี่ล่ะจ้าหน้าผักป่าออกเนาะจ้า
เอ๊ะค่ะ
แซ่บอีหลีจ้า
มึงเนี่ย ใส่ทึ่งใบใหม่นี่ <laughs> ได้ นี่เก็บเนี่ยเก็บมาแล้วก็ออกใส่ถาดให้ FC ชมเนาะจ้าเนาะว้าพุ่นน่ะกองมาฮือมาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้นะคะพี่น้องมึงเนี่ย เก็บมาเดี๋ยวนี้ป้าอยู่สิลวกใส่ช่องฟิตไว้กินนานๆจ้าพี่น้องค่ะ เพราะว่ากระเทียมป่าเดี๋ยวจังน้อยเขาก็ หมดเนาะจ้าหมดฤดูนะจ้า
เก็บมาแล้วป้าอยู่ก็สิมาคัดเอาแต่ยอดอ่อนๆจ้าใบแก่สิบ่เอาเนาะค่ะเพราะว่าใบแก่นี่เขาสิเหนียวสิบ่ แซ่บนะจ้ายอดอ่อนๆนี่เฮาไปลวกเขาจะออกหวานๆโอ้ยแซ่บจ้าพี่น้องกินกับป่นกับแจ่ว <laughs> ค่ะนี่เอาแบบนี้ค่ะนี่อ่อนๆแล้วก็สิแพ็คใส่ถุงเข้าช่องฟรีซไว้กิน นานๆนะจ้า
คลิปนี้พาพี่น้อง FC ไปเก็บกระเทียมป่าโอ้ยเก็บจนบ่บาดบ่ไหวจ้ะพี่น้องไปยืนงงในดงกระเทียมป่าเลย <laughs> จ้า วันนี้ป้าอยู่กับสิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องป้าอยู่ขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้าอยู่กับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ